บทกวีนี้ชื่อว่าสุสานกุหลาบ อย่าถามหาจริยธรรม ยามฉันวุ่นกับการเขียนบทกวี เนื่องด้วยกวีนิพนธ์ไม่มีอะไรใกล้เคียงกับบทสวดมนต์ และกวีก็ไม่ใช่นักพรต ตัวอักษรเหล่านี้มิได้มีหน้าที่ยกระดับจิตใจมนุษย์หรือปีศาจตนใด มันเป็นแค่การขีดเขียนหรือเคาะแป้นพิมพ์ เพื่อรักษาช่องว่าง ระหว่างความทุกข์และสุข ระหว่างความจริงและลวง ระหว่างสติและวิตกจริต อย่าถามฉันถึงความหมาย เนื่องด้วยตัวอักษรเหล่านี้มิได้ถูกสร้างให้เข้าใจ หากแต่เพียงเพื่อสะกิดให้รู้สึก ที่รัก ถามใจเธอเองเสียก่อน ว่าเคยสังเกตบ้างไหม ในขณะที่เธอเดินทอดน่องในสุสาน มองเห็นกองดินปกคลุมอารักขาทุกหลุมศพ ที่ตรงนั้นยังเอื้อโอกาส ให้ต้นกุหลาบกำเนิด เพื่อผลิดอกทักทาย และหากคำตอบคือใช่ กวีนิพนธ์จะเป็นเพื่อนเธอ